สวัสดีครับ Good morning ครับ วันนี้ เป็นวันศุกร์วันที่ สิบเก้า นะครับ ได้ยินเสียงพูนไหมครับ ได้ยินช่วยกดเลขหนึ่งก็ได้นะครับ โอเค มีคนเข้าแค่ สิบกว่าคนเองครับ งั้นเดี๋ยวคุณรออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวแปดโมงตรงคุณเริ่มเลยนะครับ <coughs> สวัสดีครับ ผู้นำ Butterfly คุณนายคุณนาคุณเก๋คุณอุนะครับ เอ่อ โอเค นี่เป็นครั้งแรกที่ตื่นเช้ามากเลยนะครับเนี่ย <coughs> เอ่อ ตอนนี้ประมาณ ยี่สิบเก้า ท่าน รอครับ สวัสดีครับ คุณป้าวันครับ คุณแม่นิด คุณยังไม่เห็นคุณแม่นิดเลยนะครับ อืม โอเค คุณว่าคุณเริ่มเลยดีกว่านะครับ ขออนุญาต แนะนำตัวเองก่อนนะครับ เพราะว่าห้องนี้อาจจะมีเพื่อนคนเก่าและเพื่อนคนใหม่ที่ยังไม่รู้จักภูนะครับ ชื่อเล่นชื่อภูน ชื่อจริงชื่อภูนทรัพย์พัชรพิญโยพงศ์นะครับ อันดับแรกภูนต้องขอขอบคุณผู้นำ Butterfly นะครับ ที่ให้เกียรติภูนมาแชร์ประสบการณ์ในวันนี้นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณคุณอุนะครับ ที่ให้กำลังใจคุณตลอดเวลา ขอขอบคุณทีมงานเพื่อนๆของภูนด้วยนะครับ ภูนขออนุญาตแนะนำตัวเองประวัตินิดหน่อยนะครับ เพื่อให้รู้จักกันมากขึ้นนะครับ เอ่อภูนเติบโตมาที่ครอบครัวจีนนะครับ แล้วก็พ่อแม่ภูนเป็นนักธุรกิจ ภูนมีพี่น้องทั้งหมดห้าคนนะครับ จะลองทายดูไหมครับว่าภูนเป็นคนที่เท่าไหร่ ครับ ก็คือภู เป็นคนที่เท่าไหร่ โอเค ไม่เป็นไรครับ คุณบอกเลยดีกว่า ภูนเป็นคนคนกลางนะครับ Wednesday Child เลยนะครับ แล้วก็ภูนเนี่ยตอนเด็กๆภูนสนิทกับคุณพ่อมากกว่าคุณแม่นะครับ ภูนเห็นคุณพ่อเป็นฮีโร่นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ฮีโร่เลยเป็นเอาว่าเป็นซูเปอร์ฮีโร่ดีกว่านะครับ เป็นซูเปอร์แมนของภูนเลย เอ่อเลยภูนไปไหนก็ไปกับคุณพ่อนะครับ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่เนี่ยส่งภูนไปเรียนเมืองนอกที่สิงคโปร์ตั้งแต่เด็กๆแปดขวบเลยนะครับ จบ high school ที่สิงคโปร์แล้ว ภูนก็ไปต่อที่อเมริกาเรียนปริญญาตรีปริญญาโทนะครับ Major Business Marketing Management นะครับ ตอนจบปริญญาโทเนี่ยภูนได้เกียรตินิยม สามจุดแปดห้า นะครับ หลังจากเรียนจบแล้วภูนก็กลับเมืองไทยนะครับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ย <coughs> ดีใจมากเลยที่ พูนเป็นคนแรกที่จบปริญญาโทในที่บ้านนะครับ แล้วก็ได้เกียรตินิยมด้วย เลยคุณพ่อคุณแม่ซื้อของขวัญชิ้นใหญ่มาให้พูน แล้วก็เป็น รถในฝันของพูนเลยนะครับ ก็คือรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู ครับ ในช่วงที่พูนดีใจมากๆในนั้นเนี่ย มันก็มีสิ่งหนึ่งที่ไม่คาดคิดนะครับ ก็คือ คุณพ่อบอกว่าให้พูนไปหางานทำข้างนอก นะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ย พูนก็เลย เออไปเลย เพราะว่าพูนกะว่าเรียนจบแล้วเนี่ยพูนจะตั้งใจมาทำกิจการของครอบครัวนะครับ ในเมื่อคุณพ่อตัดสินใจแบบนั้นพูนก็เลย ตั้งสติแล้วก็ไปหางานทำนะครับ สุดท้ายเนี่ยพูนก็ได้งานทำเกี่ยวกับเรื่อง production house นะครับ production house ของสมัยนั้นเนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องการ เกี่ยวเรื่องการสื่อโฆษณานะครับ ก็ทำพวกสารคดี แล้วก็ทำพวกมิวสิกวิดีโอนะครับ ตอนนั้นที่คุณทำงานอันนี้คุณบอกไว้เลยว่าคุณมีความสุขมากๆ แล้วก็สนุกกับงาน ด้วยเหตุผลว่าคุณได้เจอแสงสีเสียงนะครับ ได้เจอคนสวยๆหล่อๆนะครับ ก็เลยทำให้ภูเนี่ยต้องดูดีตลอดเวลา จนกระทั่ง เป็นคนคือแต่งตัวดีเงียบแล้วครับ ก็ก็ยังติดนิสัยตรงนี้มาจนถึง ถึงวันนี้เลยนะครับ ก็พูนก็ได้ทำงานตัวนี้ได้ประมาณสัก สองปีนะครับ คุณพ่อก็บอกว่าให้ลาออก แล้วก็ไปทำงานที่ รอตเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์นะครับ ในเมืองรอตเตอร์ดัมนี่รอตเตอร์ดัมเนี่ยเป็นเมืองที่ท่าเรือสำคัญที่สุดในยุโรปนะครับ แล้วก็ รถที่คุณไปทำนี่ก็เกี่ยวกับบริษัท trading นะครับ ก็คือ import export ทางด้านเรื่องเกษตรนะครับ อย่างเช่นพวกมันสำปะหลังนะครับ ตอนนั้นเนี่ยคุณก็เป็นแทบจะเป็น general base เลยครับ ก็คือว่าผู้ใหญ่ให้คุณทำอะไรคุณก็ทำอย่างเช่นว่าเรื่องไปบริหารทำเอกสารบริการลูกค้า กระทั่งทำความสะอาดออฟฟิศคุณก็ต้องทำนะครับ เพราะว่าตรงนั้นค่าครองชีพที่นู่นมันสูงครับ แล้วก็ ตอนที่คุณทำงานตรงนี้ถามว่าคำว่าเหนื่อยมัน คำว่าเหนื่อยนะครับ บอกไว้เลยมันมันไม่อยู่ในสมองพูนเลยพูนมีความสุขกับ enjoy การทำงานนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยพูนก็เป็น hyper ค่ะอยู่นิ่งๆไม่เป็นนะครับ ก็เลยชอบทำนู่นทำนี่นะครับ แล้วพูนก็ enjoy ประสบการณ์อันนี้นะครับ ก็ทำได้สัก สักพักหนึ่งก็ประมาณเกือบสองปีเหมือนกันนะครับ คุณพ่อ ได้ไปหุ้นส่วนกับผู้ใหญ่ท่านหนึ่งค่อนข้างมีชื่อเสียงในประเทศไทยนะครับ ไปลงทุนสร้างโรงงานเครื่องดื่มชูกำลังนะครับ ที่เกาะไหหลำประเทศจีน โอเคพูนก็ย้ายจากรอตเตอร์ดัมไปบริหารโรงงานที่จีนนะครับ พูนรู้สึกว่าโปรเจกต์นี้ พูนโชคดีมากๆเลย ที่มีโอกาสได้ร่วมงานกับผู้ใหญ่นะครับที่มีชื่อเสียงหลายๆท่านนะครับพูนได้ทั้งแนวคิด ได้ทั้งการวิธีการทำงานจากประสบประสบการณ์และความสำเร็จของผู้ใหญ่ธุรกิจหลายๆท่านนะครับ พูนก็ทำธุรกิจตัวนี้ได้ประมาณ บริหารงานตรงนี้ได้ประมาณห้าปีนะครับก็มีเรื่องฉุกเฉินที่พูนต้องรีบกลับเมืองไทยนะครับก็คือว่าคุณพ่อพูนป่วยและหลังจากนั้นท่านก็เสียชีวิตไปนะครับ เอ่อตอนนั้นเนี่ยพูนก็ได้มาทำงานกิจการของครอบครัว เต็มที่หน่อยนะครับก็คือเลือกอทำงานโรงแรมที่ติดแม่น้ำเจ้าพระยากรุงเทพนะครับแล้วก็โรงแรมพิจิตรนะครับแล้วก็มีโรงงานผลิตเอทิลแอลกอฮอล์นะครับ คุณคิดว่าแอลกอฮอล์ตัวนี้เนี่ยช่วงโควิดทุกคนคงรู้จักนะครับแอลกอฮอล์ที่ฆ่าเชื้อ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอย่าพูดให้โชว์สินค้านะครับนี่ครับ แอลกอฮอล์บีชัวร์นะครับ ถ้าใครยังไม่ใครไม่มีทักคุณเลยนะครับ โอเค ก็แล้วก็คุณก็ยังมีงาน passion อีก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 งานหนึ่งนะครับก็คือเทรดหุ้นเทรดทองเทรด currency นะครับ การเทรด currency ของพูนเนี่ยที่ทุกคนเห็นว่าพูนนอนดึกตื่นสายเนี่ยเป็นเพราะว่าพูนต้องเทรดช่วงเวลาของอเมริกาครับนะครับแล้วก็มีอีกงานหนึ่งนะครับเรื่องบริการพูน พาทัวร์ private business ไปจีนนะครับก็คือว่าลูกค้าคนไหนสนใจจะสั่งสินค้า จากเมืองจีนแล้วก็มาขายในเมืองไทยครับอันนั้นก็คือเรื่องการบริการของพูนนะครับแต่ช่วงหลังๆพูนไม่ค่อยทำนะครับเพราะว่าด้วยเหตุผลว่า ออนไลน์เข้ามาเยอะแพลตฟอร์มก็มีมีมีมากมายนะครับก็ลูกค้าสามารถสั่งในออนไลน์สะดวกกว่าที่จะไปอีกนะครับยกเว้นว่าเป็นลูกค้าเก่าของคุณลูกค้ารายใหญ่นะครับคุณก็ต้องอาจต้องพาไปโรงงานเจรจานะครับ โอเค เท่าที่ฟังมานะครับ ตั้งแต่คุณเรียนหนังสือจบจนถึงจนกระทั่งถึงการทำงาน ทุกคนคงเห็นแล้วว่าภูมิไม่ได้เรียนหนังสือเมืองไทยเลยนะครับเพราะฉะนั้นทำให้ภูมิจนถึงปัจจุบันนี้ภูมิก็ยังพูดภาษาไทยไม่ชัดเขียนภาษาไทยก็ไม่เก่งนะครับถ้าจะเปรียบเทียบก็ได้อาจจะแค่แค่ป สองหรือป สามนะครับแล้วก็ถ้าเพื่อนๆคุยภาษาไทยอะไรแบบยากๆนะครับภูมิก็อาจจะ ไม่เข้าใจศัพท์เลยอาจจะงงๆนะครับและเป็นเรื่องตรงนี้แหละครับคุณอุ๊ชอบแกล้งภูมิตลอดเวลาภาษาไทยภูมินะครับ โอเคครับ และอีกอย่างเนี่ยที่ทุกคนก็อาจจะสงสัยว่า เอ่อเพราะอะไรคุณมีธุรกิจของตัวเองอยู่แล้วแล้วยังมาทำธุรกิจของ Butterfly นะครับแล้วคุณรู้จัก Butterfly ได้ยังไงนะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ มันมาจาก ที่คุณรู้จักสินค้ามาก่อน สิบ กว่าปีก่อนนะครับ ก็คือ My Cousin นะครับ ลูกพี่ลูกน้องนะครับ เขารู้ว่า ภูเนี่ยเป็นคนที่ชอบ look young always look young นะครับ แล้วก็เป็นคนเจ้าสำอางนะครับ ก็เลยคิดว่าคุณต้องชอบ ชอบเรื่องความสวยความงามเรื่องดูแลสุขภาพอะไรเงี้ยเขาก็พาพูนไปที่ Nu Skin Head Office นะครับ แล้วก็ทีมงานของ My Cousin ก็เลยจับพูนทำครึ่งหน้า คิดว่าใครๆก็น่าจะรู้นะครับ ครึ่งหน้าด้วย Demo จี เอส Spa นะครับ ตอนนั้นคุณตื่นเต้นกับสินค้ามากว่า สินค้าอะไรเนี่ย เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะครับ ครึ่งหนึ่งของหน้าพูน lift and firm แต่อีกอีกครึ่งหนึ่งนี้พูนยังเอ่อยังอะไรห้อยปกปกติเหมือนเดิมอยู่เลยครับ ก็เลยประทับใจตัวสินค้านะครับ แล้วก็ตัวอาหารเสริมนะครับ แค่ฟังชื่อคุณก็ say yes กับมันเลยครับ แล้วก็จ่ายเงินไปด้วย นะครับ แล้วก็เป็น pre-order ด้วยนะครับ นั่นก็คือ ageLOC R Square ครับ ครับ แค่ชื่อ ageLOC แล้วก็ยังแล้วคุณก็รู้จักคำว่า anti aging ตอนนั้น แค่นี้แหละครับ มันตอบโจทย์เป้าหมายของคุณเลยคือ always look young นะครับ แล้วก็เรื่องแผนธุรกิจตอนนั้นนะครับ มันก็โอเค แต่ถ้าเปรียบเทียบกับปัจจุบันเนี่ยคุณคิดว่าปัจจุบันนี้ง่ายกว่าครับ นะครับ แล้วก็คุณก็ อยากเป็น user มากกว่านะครับ ด้วยเหตุผลว่าตอนนั้นเนี่ยมันต้องเสียค่าสมาชิก แล้วก็ต้องเสียต้องรักษายอดนะครับ แล้วก็มันต้องหาหลายๆคนนะครับ แล้วกว่าจะหาได้เนี่ยเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างน้อยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ พูนยังไปมาๆกับประเทศไทยอยู่นี่เนี่ย เขาต้องให้พูนอาทิตย์หนึ่งประชุมเข้าประชุมสักสองถึงสามครั้งต่อหนึ่งอาทิตย์นะครับ แล้วก็เอาคนใหม่เข้าไปเข้าฟังธุรกิจนะครับ ซึ่งพูนว่า ตอนเช้าเนี่ยพูนก็ธุรกิจมีประชุมอยู่แล้วเกี่ยวเรื่องกิจการครอบครัว แล้วตอนเย็นพูนก็ต้องไปประชุมตัวนี้อีกพูนคิดว่า มันไม่ไหวมันมันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ของพูนแล้วครับ ก็เลยพูนยืนยันกับไมค์ คาเซนว่ายังไม่ทำนะครับ และอีกอย่างหนึ่งครับ ตอนนั้นเรื่องสินค้าก็มีน้อยไม่มากเหมือนของปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็สินค้าส่วนใหญ่ก็จะจับเป็น High End Consumer ราคาค่อนข้างสูง แต่ในความคิดของภูเนี่ย คุณภาพสินค้าครับมันเหนือกว่าราคา เพราะว่ามันเห็นผลแรกตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ แต่ภูนะฮะที่ไม่สามารถอธิบายตรงนี้ให้กับคนอื่นได้นะครับ พูนก็ finally ก็คือยังไม่ทำก็ยังเป็น ยืนหยัดเป็น user จนถึงปัจจุบันนี้พูนก็คือ the new skin of the product นะครับ โอเค เพื่อนเพื่อนก็เออคุณรู้จัก Butterfly ได้ยังไงนะครับ ก็ตอนช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็มีเพื่อนคนหนึ่งโทรมาหานะครับ บอกว่าบริษัทนูสกินเนี่ยได้เปลี่ยนแผนธุรกิจใหม่นะครับ ภูมิก็เลยโอเคก็ลองลองเข้าไปฟังดูนะครับ พอกลับไปฟังเนี่ยแผนธุรกิจตัวนี้ มันทำให้คุณตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะครับ คือว่าการทำ network business เนี่ยมันมาคู่กับ passive income นะครับ ก็คือว่าทำงานสักระยะหนึ่งนะครับ ก็จะมีรายได้แบบ automatic นะครับ ก่อนที่จะเป็น passive income มันก็ต้องมาด้วยกับ active income ก่อนนะครับ ก็คือแผนธุรกิจ ช่องที่สองนะครับตัว build นะครับตำแหน่ง บี อาร์ เนี่ย พอก็คือพอเราขึ้นตำแหน่ง บี อาร์ เนี่ยนะครับ คุณมองตัวเลขนั้นเป็น active leverage income นั่นก็คือ รายได้แบบทวีคูณนะครับ คุณก็รู้สึก ว้าวนะครับแบบแบบว่าคือว่าถ้าคุณตั้งใจทำธุรกิจตัวนี้เนี่ย หนึ่งหรืออ่ะให้เลยสามปีนะครับ ท่านแล้วคุณได้เดือนละแสนคุณว่าคุ้มกับการทำธุรกิจตัวนี้ด้วยเหตุผลว่า คุณทำธุรกิจของครอบครัวนะครับ กว่าคุณจะได้เดือนหนึ่งหลักแสนเนี่ยคุณใช้เวลาสิบกว่าปี เพราะฉะนั้นธุรกิจตัวนี้คุ้มมากนะครับ แล้วแล้วคุณยังตื่นเต้นตอนที่เขาเขียนแผนธุรกิจว่าอาทิตย์แรกเนี่ยได้ สองพัน คะแนน คุณก็จะได้โบนัสประมาณ เจ็ดพัน บาทนะครับ อาทิตย์ที่ สอง คุณแค่ทำเพิ่มอีก พัน เป็น สามพัน คะแนน คุณก็จะมีโบนัส สามหมื่น กว่า คุณว้าวเลยเพราะว่าตัวเลขมัน ห้า เท่าตัวจากจากอาทิตย์แรก ไม่ทำก็ไม่ไม่ได้แล้วนะครับ อือฮึ และอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวสินค้า ปัจจุบันสินค้ามี สองร้อย กว่าสินค้า ก็คือสามารถจับ การตลาดได้ทุกกลุ่มนะครับ ทุก level ถ้าตอนที่ผมเรียนเรื่องการตลาดเขาเรียกว่า horizontal marketing level นะครับ ก็คือจับตลาดทุกทุกกลุ่มเลยนะครับ แล้วก็ราคามีทุกระดับสามารถจับต้องได้นะครับ ก็ แผนราย คุณก็มองถึงคำว่าความเสี่ยง คุณเคยได้ยินไหมครับว่า low risk low return high risk high return ก็คือ ความเสี่ยงน้อย ผลตอบแทนก็น้อย ความเสี่ยงสูง ผลตอบแทนก็สูง แต่ธุรกิจตัวนี้เนี่ย คุณมองคือ zero risk high return ก็คือความเสี่ยงเป็นศูนย์ แต่รายได้หลักล้านนะครับ โอเค แล้วก็เรื่อง อะไรอะ ถ้าทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันต้องมีการลงทุนนะครับ อย่างเช่นว่าโรงแรมพูเนี่ยต้องการรายได้หลักล้านนะครับคุณต้องลงทุนเท่าไหร่ที่ต้องมาปรับปรุงโรงแรมนะครับ ไหนจะพนักงาน ไหนจะต้นทุนอาหาร ไหนต้องทำกลยุทธ์การตลาด ไหนต้องมารับอารมณ์ลูกค้านะครับ แต่ว่าธุรกิจนี้ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ลงทุนกับแค่ลงทุนกับตัวเราเองครับนะครับ ก็ โอเคครับ บริษัทดี สินค้าดี แผนธุรกิจรายได้ก็ดี แต่คุณมีปัญหาหนึ่งเรื่องครับ ก็คือเรื่องระบบครับ ปัจจุบันนี้ทำธุรกิจเนี่ย ถ้าคุณไม่เอาธุรกิจเข้าออนไลน์นะครับ คุณบอกเลยมันยากที่จะเติบโตที่หรือยากที่สำเร็จ เพราะอะไร มันมีคำว่าปลาเร็วกินปลาทุกตัวนะครับ แล้วการทำออนไลน์เนี่ย มันก็ต้อง อะไร create page ทำ sale page นะครับ เขียน content สร้างคลิปวิดีโอ แล้วก็ยิง ad คุณขอถามเพื่อนๆนะครับ ชีวิตพูนมีแต่สั่งลูกน้อง คุณคิดว่าคุณจะเก่งไอทีไหม และภาษาไทยพูนก็ไม่แข็งแรง คุณคิดว่าคุณจะเก่งคอนเทนต์ได้ เอ่อเขาเรียกว่า attractive เหรอครับ นะครับ แล้วก็จะให้ภูมิมาเรียนออนไลน์ คุณก็ไม่รู้ต้องใช้เวลากี่เดือนกี่ปีนะครับ คุณคิดว่า มันไม่ทันพูนทำมาหากินแล้วครับ แล้วจะให้พูนไปจ้างคนมาทำนะครับ ก็ต้องเสียเงินอีกหลายแสน พูนก็ไม่รู้เขาจะทำให้พูนสำเร็จหรือไม่นะครับ แล้วก็คุณทำธุรกิจนี้ ถ้าคุณไม่ทำออนไลน์ คุณก็กลับไปเหมือนสิบกว่าปีก่อน เป็นไดโนเสาร์ต้องเชิญคนเข้ามาประชุมนะครับอาทิตย์ละสองสามวันมันไม่ใช่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตปัจจุบันนี้แหละครับ จนวันหนึ่งนะครับ คุณได้มีโอกาส ไปเจอผู้นำ Butterfly นะครับ ได้เจอคุณคุณอูคุณแม่นิด คุณแนนคุณนานะครับ พูนมีความไม่เคยนะครับ รู้สึกยังไงที่แบบ very warming welcome แล้วก็ charming มากๆนะครับพูนเหมือนกับเพราะว่า ในประสบการณ์ในการทำงานของพูนเนี่ยพูนเจอแต่คนส่วนใหญ่จะ take advantage take advantage นะครับ more than ที่จะ give นะครับ แต่ผู้นำ Butterfly เนี่ย คุณคิดว่าคุณโชคดีมากที่ได้เจอผู้นำ Butterfly มากกว่านะครับ เพราะอะไรนะครับ เพราะ Butterfly ผู้นำเนี่ยเขามีสอนเรียนเรื่องออนไลน์นะครับ เราว่างเมื่อไหร่เราก็เข้าไปเรียนได้นะครับในเว็บไซต์ปิดนะครับ ในช่วงที่เราเรียนรู้ก็ยังมีสำเร็จรูปนะครับ ก็คือให้เราทำธุรกิจด้วย ได้เลยนะครับ ก็คือมันมีตัวคลิปวิดีโอหน้าบ้านหลังบ้านนะครับ แค่ร่วมยิง ad กับ Butterfly นะครับ หน้าที่ของเราก็คือ ทำยังไงให้คนใหม่มาร่วมธุรกิจกับเรา หนึ่งคนก็คือหนึ่งช่องทางการขยายการตลาด เรียกว่า marketing channel นะครับ แค่นี้เองครับ มันง่ายมากเลย มันก็เหมือนกับว่าถ้าเป็นภาษาพูเนี่ยก็คือว่าผู้นำได้ทำอาหารสำเร็จรูปแล้ว และยังบดอาหารให้สำหรับคนที่ ฟันไม่แข็งแรงนะครับ หน้าที่ของเราก็คือเอาอาหารเนี่ยเข้าปากแล้วก็กลืนลงไป that's it นะครับคุณก็เลยคิดว่า Butterfly นี่ค่อนข้าง ตอบโจทย์คุณมากเลยนะครับ ตอบโจทย์ในไลฟ์สไตล์ของคุณนะครับ โอเค ทุกอย่างดีหมดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณมองเห็นก็คือตัว high risk เลยนะครับ ก็คือตัวเราเองครับ ถ้าตัวเราเองไม่มีวินัยนะครับ แล้วไม่การลงมือลงมือทำต่อเนื่องนะครับ มันก็ยากมากที่จะสำเร็จนะครับ และอีกอย่างหนึ่งเราต้องเชื่อมั่นตัวเองว่าเราทำได้นะครับ โอเคคุณขอแนะนำว่าทำยังไงให้เรามีความเชื่อมั่นเราทำได้นะครับ อันดับแรกนะครับ คุณอยากให้เพื่อนเพื่อนทุกคนนะครับ ขอบคุณห้าอย่างต่อหนึ่งวันเขียนลงไปเลยครับ อย่างเช่นนะครับวันนี้เนี่ยคุณขอขอบคุณตัวเองครับ ที่เอาตัวเองตื่นมาแต่เช้านะครับ ขอบคุณตัวเองที่กล้าที่จะมา live conference ที่นี่ ขอบคุณตัวเองที่เอาตัวเองไปออกกำลังกาย ขอบคุณคุณที่ช่วย คนแปลกหน้าข้ามถนนอะไรประมาณนี้จดลงไปครับ จดบันทึกลงไป วันหนึ่งห้าอย่าง สามสิบ วันก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ อย่างนะครับ ก็นั่นก็คือความสำเร็จของคุณ ความสำเร็จมันต้องสะสมจากเล็กๆน้อยๆขึ้นไปนะครับ สองก็คือ นั่งสมาธินะครับ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ สาม อันนี้สำคัญนะครับ ฟัง conference ครับ conference ตอนเช้าเป็น conference mindset มันให้ปรับปรับปรุงพัฒนา mindset ของเราคุณถือว่าการฟัง conference เนี่ยมันเหมือนกับเป็นชาร์จแบตทุกเช้านะครับ สี่ อ่านหนังสือ สิบห้า นาทีต่อ ต่อวันนะครับ และนี่ก็คือจะเป็นพัฒนาความเชื่อมั่นของเราเองนะครับ โอเค เอ่อคุณไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ แล้วคุณก็ชอบมากนะครับ คุณขอแชร์สักหนึ่งเรื่องนะครับ มีกบนะครับสามตัวอยู่บน ใบบอนะครับนะครับ แล้วก็มีกบหนึ่งตัวเนี่ยเขาบอกว่า เขาจะตัดสินใจกระโดดลงน้ำคุณคิดว่า มีกบเหลือกี่ตัวที่อยู่ใบบอนนะครับ คำตอบก็คือสามตัว เพราะกบตัวนั้นเนี่ยมันเพียงแค่ตัดสินใจแต่ยังไม่ลงมือทำนะครับ ก็เหมือนกับเรานะครับ แค่ตัดสินใจบทความไม่เอาจริง นะครับ ถ้าคุณรู้ว่าคุณจะมีรายได้ เดือนละล้าน ภายใน สามถึงห้า ปีนะครับ คุณ กล้าหันหลังให้กับโอกาสนี้จริงๆเหรอ คุณบอกเลยนะครับ ใครเจอ Butterfly คนนั้นมันโคตรของโคตรโชคดีเลยครับ ก็ ขอแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วก็ enjoy Friday นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย โอเคครับ เดี๋ยวคุณตอบที่เหลือ คอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากครับ